อัปเดตเรื่องราวข่าวสาร ประเด็นดราม่าที่น่าสนใจกันได้ที่นี่ครับ คำสาปจากพระเจ้าสุริยะวรมัน จากทางกลุ่ม Facebook PG ดีครับ ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความดังนี้ครับ คำสาปจากพระเจ้าสุริยะวรมัน ตระซอกประแอมคือผู้ปลุกคำสาปของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ที่มีต่อชาวเขมร นายตระซอกประแอม ผู้นำเหล่าทาสชาวเขมร ได้ก่อกบฏฆ่าพระเจ้าชยวรมันที่ 9 ผู้เป็นเจ้านายและเป็นผู้ปลุกคำสาปของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ให้มีผลจนถึงปัจจุบัน คำสาปของเตงปิดทเว ของโบราณที่สร้างจารึกคำสาปแช่งเหล่าทาสที่คิดคดทรยศเจ้านายไว้ก่อนสิ้นพระชน ให้พวกเขาตกนรกชั่วโกนที่กัน คำสาปแช่งจะมีผลตลอดกาล ตั้งแต่วันที่พระเจ้าชยวรมันที่ 9 สิ้น คำสาปที่จารึกไว้ก็ส่งผลเมื่อตระซอกปะแอมชิงบัลลังก์แม้จะมีสายเลือดของลูกสาวชยวรมันที่ 9 แต่คำสาปก็ไม่มีวันละเว้นพวกเขา พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งมันผู้ใดก็ตามที่คิดคดทรยศต่อกูและลูกหลานกูจากนี้สืบไป 1. พวกมันจะถูกทำลายย่อยยับ 2. พวกมันจะตกอยู่ภายใต้อานัตของผู้อื่นตั้งแต่อดีตและในปัจจุบันก็ตกอยู่ภายใต้ บัญชาของทาสพวกมันอีกที กษัตริย์ตระกูลตระซอกปะแอมวงเล็บนโรดมตกอยู่ภายใต้การควบคุมการปกครองของชั้นไพร่ฮุนเซน 3. พวกมันจะทำการเข่นฆ่าล้างผลาญกันเองวนไปตลอดกาลเพราะการแย่งอำนาจกันอย่างเหตุการณ์พลพตสังหารหมู่ล้างเผ่าพันธุ์ฆ่าที่ทุ่งสังหารเขมรสี่ฝ่ายรบกันเอง 4. พวกมันจำต้องตกเป็นทาสของชนชาติอื่นตลอดไปไม่มีวันได้เป็นอิสระ ไม่ว่าจะจากสยามจาก veitnam จากฝรั่งเศสจากญี่ปุ่นจากจีนและอีกในอนาคต 5. พวกมันจะต้องเผชิญต่อภัยอุปสรรคจวบจนความวุ่นวายและ ธรรมชาติที่เลวร้ายเสมอไม่ว่าจะเป็นภัยน้ำท่วมภัยแล้งพายุจะพบทรมานทุกปี 6. พวกมันจะไม่มีชนะลูกหลานกูไม่มีวันเป็นอิสระและหากต่อกรกับลูกหลานกูพวกมันจะไม่มีวันได้รับชัยชนะแม้พวกมันจะลอบกัดเล่นข้างหลังพวกมันก็จะปราชัย 7. พวกมันจะไม่มีวันเจริญจะล้าหลังจะไม่มีวันพัฒนาจะไม่มีความสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ทำอะไรไม่เป็น โดยภายหลังนะครับที่โพสต์ดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าคำสาปนั้นตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้ พวกเนรคุณมันต้องเป็นทาสตลอดกาลและอวสานถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถ้านี่เป็นองค์การคำสาปแช่งของพระเจ้าสุริยวรมันที่1จริงถือว่าเข้มขลังมากครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเป็นคำสาปที่น่ากลัวและยังมีผลอยู่ทุกวันนี้เขมรมีคาถาอาคมไม่คิดจะถอนคำสาปนี้หรือ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แสดงว่าเขมรกระด้างกระเดื่องกับนายตั้งแต่วรมันที่1แล้ว แต่สำเร็จเมื่อวรมัน9เพราะมีจำนวนเยอะกว่ามากๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนป่าทาสทรยศนรคุณนายเขมรไม่ใช่ขอมแต่เขมรเป็นทาสขอม ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเศรษฐาพร้อมนั่งหัวโต๊ะบอร์ดระดับชาติเคลื่อนโครงการแลนบริดจ์ นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงความคืบหน้าการผลักดันโครงการสะพานเศรษฐกิจภาคใต้หรือแลนบริดจ์ของรัฐบาลว่าหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางไปโรดโชว์โครงการนี้ในต่างประเทศหลายครั้งปัจจุบันโครงการนี้ถือว่าได้รับผลตอบรับที่ดีเกินคาดมีทั้งรัฐบาลและนักลงทุนจากหลายประเทศติดต่อสอบถามและขอข้อมูลของโครงการนี้รวมทั้งมีรายงานที่เป็นนักลงทุนที่มีการสร้างและบริหารท่าเรือน้ำลึกหลายแห่งในโลกเข้ามาติดต่อที่รัฐบาลเพื่อจะเข้ามาดูแลพื้นที่และขอข้อมูลโครงการเพิ่มเติมในโครงการนี้จากรัฐบาลสำหรับการลงมาขับเคลื่อนโครงการแลนบริดจ์ของนายกรัฐมนตรีโดยตรงนั้นเพื่อให้โครงการนี้มีความก้าวหน้ามากขึ้นนั้น เลขาธิการนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในที่สุดแล้วโครงการนี้นายกรัฐมนตรีจะมานั่งเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการระดับชาติเพื่อขับเคลื่อนโครงการนี้ด้วยตัวเองแต่ขณะนี้การทำงานเกี่ยวกับโครงการแลนบริดจ์รัฐบาลต้องการออกไปรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนทั้งนักลงทุนนักธุรกิจและประชาชนว่ามีความต้องการหรือมีข้อเสนอแนะต่อโครงการนี้อย่างไรบ้าง เพื่อนำกลับมาทำเป็นข้อมูลข้อกำหนดและข้อกฎหมายในการขับเคลื่อนโครงการนี้ให้เกิดเป็นรูปธรรม ทั้งนี้แนวคิดของโครงการแลนบริดจ์รัฐบาลไม่ได้เพียงแค่คิดในเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทนทางเศรษฐกิจแต่โครงการนี้จะเป็นการใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบที่ตั้งของประเทศไทยที่เป็นความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ ที่มีพื้นที่ตั้งอยู่ระหว่างสองมหาสมุทรคือมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก และมีทางออกทางทะเลทั้งสองด้าน มากำหนดโครงการที่ก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งนอกจากการคมนาคมขนส่งแล้ว จะมีการลงทุนในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องและต่อเนื่องในพื้นที่ด้วย แลนบริดจ์จะช่วยรักษาสถานะเป็นกลางของประเทศไทย นอกจากนี้โครงการแลนบริดจ์จะเป็นโครงการที่ช่วยเสริมบทบาทความเป็นกลางของประเทศไทยตามที่เราใช้นโยบายเป็นมิตรไม่ขัดแย้งกับประเทศใด หรือไม่เข้าข้างฝ่ายใด เป็นมิตรกับทุกฝ่ายตามนโยบายสนับสนุนสันติสุขและความมั่งคั่งร่วมกัน แลนบริดจ์จึงเป็นการสร้างเส้นทางคมนาคมและการขนส่งใหม่ทางทะเลที่เชื่อมโยงกับทางบก และเป็นเส้นทางกลางของภูมิภาคนี้ที่นานาชาติสามารถเข้ามาร่วมลงทุนและใช้งานได้ ซึ่งแนวคิดของโครงการนี้ จะช่วยส่งเสริมบทบาทในการเป็นกลางของประเทศไทยในบริบทที่หลายพื้นที่ของโลกเกิดความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์สูงและความแออัดในพื้นที่ช่องแคบมะละกานั้นมีความแออัดและมีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งขึ้น ผลตอบรับโครงการสูงเกินคาด เลขาธิการนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ในการตอบรับจากรัฐบาลและนักลงทุนต่อโครงการแลนบริดจ์ถือว่าสูงมาก เห็นได้จากการที่ไปรถโชว์ทุกครั้งมีนักลงทุนเข้ามาฟังข้อมูลด้วยความสนใจจำนวนมาก นอกจากนั้น รัฐบาลจีนก็ให้ความสนใจในโครงการนี้ มีการหารือและสอบถามข้อมูลอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดในการเดินทางมาเยือนในไทยของนายหวังอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน ก็ได้กล่าวกับนายกรัฐมนตรีว่าโครงการแลนบริดจ์ถือว่าเป็นโครงการกลางที่อยู่บนเส้นทางยุทธศาสตร์ที่จีนนั้นให้ความสนใจและยินดีสนับสนุนการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งที่จีนต้องการเร่งรัดให้เกิดขึ้นทั้งนี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาการเข้ามาพบกับนายกรัฐมนตรีโดยผู้บริหารของธนาคารเพื่อการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเอเชียหรือ Asia Infrastructure Investment Bank หรือ ALLB ที่ทำเนียบรัฐบาลโดยมีการหารือหลายประเด็นรวมทั้งพร้อมที่จะสนับสนุนทางการเงินเกี่ยวกับโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่จะลงทุนในประเทศไทยด้วย